สวัสดีค่ะดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงปิยวรรณพรหมนะคะวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรตินะคะมาดำเนินรายการหรือว่าเป็นพิธีกรนะคะกับคำถามนะคะว่าเพื่อนๆนักศึกษาวิชาทหารนะคะรู้สึกยังไงนะคะเกี่ยวกับโพสต์นี้นะคะก็คือเก้าข้อหลักนะคะว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ใช่ไหม
ว่า
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเก้าโพสต์หลักนี้เหรอว่าที่เขาบอกว่าเยาวชนสามารถทำได้อะ
เราว่าสามารถทำได้นะ เพราะทุกหลักการล้วนเป็นสิ่งที่ดี
ขอบคุณนะ นายนายเราขอถามอะไรนายหน่อยได้ปะ
อ๋อได้สิ
นายมีความคิดยังไงเกี่ยวกับโพสต์นี้เหรอว่าเยาวชนเราสามารถนำไปต่อยอดเอ่อในการใช้ชีวิตในประจำวันอะไรได้บ้างอ่ะ
อ๋อเราคิดว่าได้นะเพราะว่ามันเนี่ยปฏิบัติง่ายแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดเข้าใจเนี่ยก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างพอเพียง
อืม thank you นะ ชมพู่ชมพู่
ฮะ
ชมพู่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโพสต์เก้าข้อหลักเหรอว่าแบบเยาวชนทำได้แล้วก็ควรทำอ่ะ
อ๋อเขาคิดว่ามันก็เป็นการแบบจัดองค์ประกอบที่ดีนะแล้วก็มีความเข้าใจง่ายมีความสวยงามแล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
โอเคขอบคุณมากเฮ้ยคิวคิวมานี่หน่อยดิ
โอเค
คิวมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโพสต์เก้าข้อหลักเหรอว่าที่เขาบอกว่าเยาวชนทำได้และควรทำอ่ะ
รู้สึกมันมีประโยชน์กับตัวเองนะ แล้วก็ มันสามารถนำมาแก้ไขปัญหาในชีวิตจริงได้ด้วย
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะที่พวกเรานะคะได้มาถามความคิดเห็นนะคะนักศึกษาวิชาทหารนะคะว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโพสต์เก้าข้อหลักนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะก็ ขอจบการ สอบถามเพียงเท่านี้ค่ะทั้งหมดตรงระบบปึ๊บ ขอบคุณค่ะ
เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า